เอา นั่งลง นั่ง นั่ง
หน้าผาการคลังหรือเพดานเงิน
หมอบ โอ้ย ไม่ต้องเร็ว
โครงสร้าง
ปั้ง
ที่ผมคิดว่า
ปั้ง
ที่จะเอามาพิจารณาใช้
ปั้ง หลับตาด้วย
เห็นได้ชัดเจนเลยนะครับว่าคุณกรณ์เองให้ความใส่ใจในเรื่องของหนี้สาธารณะครับ
ปั้ง <laughs> หลับตาด้วยดิ มาใหม่ลุกขึ้น
รวมถึงการกู้เงินที่เริ่ม
ดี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 
เกินกว่าเพดานที่ควรจะเป็น
ไม่เอา นั่งนั่ง
แล้วก็เกรงว่าจะเป็นการทำลายวินัยทางการคลังที่ดีของประเทศไทย
นั่ง นั่งนั่งหวัดดี
แต่ก็ยังมีความเชื่อมั่นนะครับว่า
อ่ะหมอบหมอบ
ท่ามกลางภาวะเศรษฐกิจที่ยังมีความผันผวน
หมอบ
ยังมีโอกาสสำหรับนักธุรกิจไทยอยู่
นิ่งๆสิ ไม่เอาหมอบ ไม่เอา
และทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นสาระดีๆที่รายการ
อันนี้
Business Forum นำมาฝากกันครับสำหรับวันนี้ครับหมดเวลาแล้วผมต้องลาไปก่อน
นั่งลง หมอบหมอบ
แล้วพบกันได้ใหม่ครั้งหน้าครับที่นี่
อย่าเพิ่งยังไม่ได้ให้ตาย
ไทยธุรกิจทีวี
ลุกมาก่อน
ทีวีธุรกิจเต็มรูปแบบแห่งแรกของไทย
ไม่เอาไม่นิ่งเลย หมอบ นอน ปั้ง เย้
ฟังนะ
<laughs> เก่งมาก
ฟังนะ
พอยัง?